โอ้ยนอนรถดับเพลิงกับท่านมาพี่น้องเอ้ยไฟใหม่มื้อนี้ มาเบิ่งดู โอ้ ไฟฟ้าลัดวงจร โอ้ รอดับเพลิงครับเดี๋ยวดับเพลิงก็มาฮอด พูดตุบตับตุบตับ สงสัยสิบ่มีพวกถังแก๊สถังหยังเป็นของงัวบ่แม่นบ่ครับนี่แม่แม่นบ่นะพัน
แม่นของงัว
เป็นของงัวเดียวเนาะ โอ้
ของงัวแหละ
โตโตโต ของงัวใหญ่ เป็นฟาร์มงัวตะเกาครับนี่ เชิงกองเฟี้ยงพร้อมบ่นั่นกดกันดาวลงไป
เขาเอาออกแล้วไอ้เขาถอดออกแล้ว
ถอดเลยแม่นบ่ เอาขันดาวลงแล้ว โอ้ ไฟกำลัง ไปวัดกูจะ
แม่นไฟไฟฟ้านี่ละ
ไฟฟ้าแล้วมันช็อตเนาะโอ้โอ้โอ้ โอ้ยากแล้วพี่น้องเอ้ย ให้รุ่นรีวิวให้พี่น้องเบิ่งช่วงหน้าแล้งครับหน้าแล้งหน้าร้อนๆที่ก็ระมัดระวัง เพราะว่าไฟฟ้ามันลัดวงจร มีเฟี้ยงพร้อมโอ้ งวดที่แล้วก็เบิ่งดู รถไถรถไถหน่อย รถไถหน่อยรถไถหน่อย รถไถเดินตามก็บ่นั่นไปได้ดอกแต่ว่าก็ไม่ให้เสียหายหมดโอ้ ไก่เด้อพี่น้องเอ้ยจะมี ถังแก๊สถังหยังลงเลียไว้ อือ ถอยห่างถอยห่าง อือ โอ้ เป็นหลังที่สองครับงวดที่แล้วว่างบ่จักกี่มือกี่เดือนว่าหั่นก็แม่น ใหม่ คอกเฟี้ยงเพิ่น นี่ก็เป็นคอกเฟี้ยงครับ โอ้โอ้ ลมกำลังมาโอ้ยังไงก็จะเถอะล่ามไปล่ามไปหันไปนี่เด้อ คุณพระคุณเจ้าก็ได้ ปกปักรักษาคุ้มครองให้แคล้วคลาดให้ใหม่ตะบอนอยู่ ที่กัดนี่ล่ะ สายไฟมันลัดวงจร อิสานซิตี้ครับเบ้าย้ำ ก็ต้องเคลียร์สายไฟสร้างไฟ ดึงออกเลยย้ำเออ พูด ข้างบนเพิ่นก็ ตักน้ำหดลัดอยู่ โอ้ โอ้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 
รถไถ
เสียงรถน้ำมันรถไถบ่
รถไถระเบิดแล้วบ่
โอ้ โอ้โห ครับเนาะ เอาที่มาเราต่อย
สั่งไฟ สั่งไฟมา
ไถไงมีอยู่บ่
ไถ
โอ้ยคือวางซั่น
ไถ
โอ้โห อยู่ซื้อเฟี้ยงนั่นบ่
โอ้ยอีหลีหลังคารถไถอีหลี
ไหนล่ะ
นั่นดิหลังคารถไถสีส้ม
โอ้นั่นโอ้
นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นแหม่หลังคารถไถสีส้มลูกนั่นแหม่ อยู่น่ะ
พูดพูดพูด ปาดโถโถโถ โอ้โอ้โอ้อย่าเข้าไปใกล้เด้ออย่าเข้าไปใกล้เด้อนี่วัยรุ่นซุ่มให้เบิ่งเด้อครับ เอฟ ซี สุหมองสุบันเดี๋ยวว่าโอ้คือเข้าไปใกล้แต่วัยรุ่นบ่แม่นนะครับ เพราะว่าซุ่มดึงภาพเข้ามาให้เบิ่ง ในหน้าที่มันใหม่เนาะ ที่แล้วไฟฟ้าลัดวงจรสายไฟเก่าๆบางทีเราก็ต้องเปลี่ยนต้องถอดครับ เห็นว่าบางที safety cut มันบ่ บ่ตัดมันก็อันตรายเนาะ โธ่โธ่ เหตุการณ์บ่คาดคิดเหตุการณ์บ่คาดฝันพี่น้องเอ้ย
รถไถที่สมนั่นไหนเห็นว่าราคา
โอ้โหโห โอ้
ขนาดราคาเฉลี่ยอยู่นั่น
โอ้ โอ้หนอโอ้ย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  ทางนี้ไหม้ห้อมไปแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นดูโอ้ อืมเสียงพระเอกตัวจริงกำลังมาพี่น้อง รถดับเพลิงกำลังมา เอาเอา เจ้าของก็ได้นั่งให้ย่อยน้ำตาแล้วเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาเร็วมาเร็ววันนี้ เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยคือจอดอยู่ไกลแต่เพิ่น โอ้มันหาตำแหน่งเลี้ยวอยู่ โอ้โอ้ มาเด้อพระเอกเอ้ย เลี้ยวเขาเลี้ยวเขา
สายไฟไปหนีไม่พอ
เลี้ยวเขาเลี้ยวเขาพระเอกเอ้ย
แม่นครับจากที่นี่ไป
สายไฟไปไปของกองเฟียงเนาะ มันบัดว่าล่ะ
ว่าเป็นรถที่ส่งอยู่หัน รถน้ำมาหอดที่ถอยมาได้ไหม
รถน้ำคือว่าเขามาเนาะ โอ้ยแม่นบ่เนาะ พระเอกห้องว่าถอยสาดเนาะ อืม มาเลี้ยงเขาเลี้ยงเขา ของเสียวโก้ครับนี่ องค์การบริหารส่วนตำบลเสียวโก้มา อีกคันหนึ่งจอดรออยู่ข้างนอกครับ อืม โอ้ ไปย่านพี่เนาะ ซุ่มต่ำซุ่มต่ำอยู่ จนว่า ห้ามหมดเลยเดี๋ยวมันสิเลี้ยวกองเฟี้ยงเนาะนี่เนาะ เลี้ยวกองเฟี้ยง เลี้ยวเบิ่งคือรถไถสมมันล่ะเลี้ยวเบิ่งนั่นมันสิแม่นหรือบ่แม่นจังว่าอยู่นี่ล่ะคือมันโค้งเหล็กอีหยังซั่นเด้
เออรถไถใหญ่เหรออยู่หั่น
เจ้าของเฮียนเพิ่นไปไสบ่ล่ะ อยู่นี่ล่ะติ
ระเบิดว่าหันเป็นรถไถน้อย
แล่น สายอยู่นี่ล่ะติ
ฉันน่ะบ่มี
ไหนก่อน
นี่ล่ะข่อยเพื่อสิไปถอดไฟอยู่หน้าเฮา
ต้องถอดออกแล้วครับช่วงนี้
เศร้าเลยเศร้าเลยบ่ต้องไปใส่บ่ต้องไปเสียบ
มันหาอันสังกะสีแหม
แม่นแม่นแม่น
มันหอน
อีหลีบ่ต้องไปเสียบอยู่นั่น
เอาเถิดเอาเถิดน้ำไปเถิด
เสียบแต่ว่าเฮาต่อกับ
เรียกเขาเรียกเขา
บ่ปิดคัดเอาตัวนี้มันสายมันเข้าไปพี่มันมันบ่ถือเถียงนาดอก
เออ กับปลาเฮาน่ะ
จวดเถิด เอาละบัดนี้
ไปสิไปบอก
โอ้
อ๋อรถไถใหญ่โอ้รถไถใหญ่
อีกคันหนึ่งไปอยู่ฝั่งพุ่นครับ ซอยกันสกัดสองสองคัน ดับเพลิงสองคัน ทางนี้ก็คุ้มกันอยู่ทาง โอ้ครับโอ้โหพี่น้องเอ้ย เหตุการณ์บ่คาดคิดคาดฝันพี่น้องเอ้ยไฟฟ้าลัดวงจรที่ล่ะ
มีรถไถสมครับพี่น้องทางนั้น
อ่า โอ้ยเขาไปใกล้บ่ได้เด้อนั่นใส่หมวกกันน็อกบ่ได้เด้อ
เดี๋ยวมาจะวันกูเนี่ยกูเข้าแลนมาเลย
โอ้ แมนแมน เมืดตึ๊บเลยบัดนี้จิ๋วยางจิ๋วสารพัดเนาะเพราะว่ากองเพียงเพราะว่ามีหยังนั่นแน่นี่เนี่ยหลายหลายอย่าง รถดับเพลิง พาเบิ่งพี่น้องมาให้กำลังใจมา เบิ่งน้ำกันครับโอ้ รถดับเพลิงก็ซอยกันสองคันครับ เพิ่นว่าสิมาอีกอยู่สองถึงสามคันล่ะเพิ่นว่ามาซอยกันเพราะว่าน้ำมันสิเบิดก่อน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็มาหน่วยดับเพลิงเพิ่นก็มา ออกมาโอ้หลายมื้อนี้ เอาซอยกันเป็นไงเนาะพี่น้องเอ้ยไฟฟ้าลัดวงจร น้องของเฮา ดับเพลิงเปลี่ยนทางสกัดไฟ ย่านมันรถไถพี่น้องนี่โอ้รถไถ น่าจะเป็นคู่วตาหรือบ่แม่นคู่วตาบ่สอน
โควต้าที่สมครับ
โอ้
ท่านหน่อยเพิ่นก็ว่ามีอยู่เด้มันอยู่ฝั่งทางพุ่น
อยู่คนละโซนว่าติ
ขั้นน้อยก็ไม่
เดินตามก็ว่ามีว่า
อืม โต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 
อยู่ทางพุ่นนะ
รถไถเดินตามอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งสิเงี้ยไหม
รถไถน้อย
โตโต โอ้บ่น่าเลยเนาะ บ่เหลือแล้วติ ประเทศประกันไว้ใคร
เอาออกว่าได้ครับเอาออกว่าได้
ประเทศประกันไว้ใครแน่เนาะ
มันสิเฮ็ดบ่บู เนี่ยประกันบ่รถมันตะโดน
อืมรถตำรวจมันบ่ได้น่าสิเฮ็ดประกันดอกเดี๋ยวเบิ่ง
บ่บ่บ่น่าสิมีเด้
บ่ค่อยเฮ็ดดอกเพราะว่า
แม่นแม่น
เพราะว่าหนึ่งล่ะบ่ได้ไปขับ
โอ้ปุ่นกำลัง เดี๋ยวไฟกำลังสงบลงครับ ดับเพลิงเพิ่นว่าสิมาเพิ่มอีกอยู่ว่าซั่น อืมเพียงมันสิบ่นั่นไง แม่นแม่น ให้มันอยู่แต่ที่กัดนี่เนาะแม่น ที่ไป เข้าใกล้ก็บ่ได้ อืม
แถมล้มอีกครับเนี่ย
ฮอดปานนี้เอาบ่อยู่แล้วเนาะโอ้โพโล โอ้โอ้โอ้ โอ้สังสีนั่นทนกว่าหมู่เว้ยบ่กล้าลงบ่ลงเลยเพิ่นนั่น เพิ่นเวินเพิ่นเวินอยู่นั่น มันคือสิไม่ได้ว่าติเหลียวมามันส่งอยู่ระยะนี้ว่าติ เอาก็ถือว่าอ่อนลงหลายเติบแล้วล่ะ พี่น้องอยู่โซนหนึ่งครับนี่ เขาเจ้ามาเบิ่ง โอ้ก็สิเป็น เห็นว่าเนาะ ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นทางหน่วยดับเพลิง จากว่าปีปทุมซอยกัน กับตำรวจเจียวโก้ครับซอยกัน ถ้าอยู่ดับเพลิงแต่ว่าบัดว่าเนาะมันเอาบ่ทันมันก็ปุบปับมาเลยบ่ได้มันรถหนักเนาะ ถอยมาย่ำอีกจักบาทมันว่า
เอามาอีกหารถบุญเรียกหัวหน้ามันจังสิมอด
มาอีกมาอีกมาอีก
เมียน
มาอีกนะจ้วง
ได้ยินเพิ่นว่าสิมาจักสองสามรถนี่พอผู้ใหญ่
ฮะ เออเดี๋ยวรถอื่นมาเติม
มาซ้ำอีกอยู่เพิ่นว่า เฟี้ยงนี่โอ้ยกว่าสิ แม่นแม่นเฟี้ยงก็บ่น้อยร้อยก้อนแล้วนี่ โอ้โอ้
เงินครับ ซัดออกเดี๋ยวมันมีอีกสามคัน
อืม สิมาอีกอยู่ว่าเตี้ย
มาอีกสามคัน
ใช้ใช้มันท่านนอนด้วยน่ะ
อืมสิย่ำน้ำอีก
รถไฟก็รู้บอกแค่นี้รถไฟก็เลย
เออรถไถก็อับหับลงเลย อืมกำลังมาอีกแล้ว กำลังมาอีกมาอีกกำลังมาผู้ใหญ่บ้าน โอ้ก็ต้องเขาเจ้าสิมาพิสูจน์แล้วครับว่ามันเกิดจากอิหยัง มันจะเกิดจากส่วนมากก็จะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรแล้วครับเพราะว่ามันแดดร้อน ร้อนคักร้อนเนี่ยอีหลีบ้านเฮา เอารถน้ำหน่อยมาซอยกันละ น้ำหน่อยน้ำไหลก็ดีขึ้นกันละครับเพราะว่า แมนแมนน้ำหน่อยก็พ่อได้ ต้านไว้ซอยกัน พ่อมันดีไฟอ่อนโตลงพ่อมันบ่ได้ลุกลามขึ้นอีก โอ้ โอ้ คักอยู่คักอยู่ นี่นี่ละกองเฟี้ยงครับกองเฟี้ยงใหญ่
เปิดเอาหรือดูด
อยู่ว่ามันอยู่ว่าคักอยู่เด้ กว่าที่มันสิ มอดได้เนาะ
เปิดมาเปิดเปิดเปลี่ยนมาเปิดให้มันว่า
มันเป็นเคียงรถไถนาตัวนี้สูง ไฟนั่นกำลังกลุ่มส่วนทางนั้นอีก กำลังสิกลุ่มขึ้นอีกพี่น้องเอ้ยพุ่นเพราะว่าน้ำมันอ่อนลงแล้วก็ ความร้อนมันยังระอุอยู่ครับความร้อนมันยังระอุอยู่ โอ้โอ้โอ้ ทางนี้ตัวตัวหลักนี่ครับตัวที่อันตรายอีกบ่อนหนึ่ง รถดับเพลิงเดี๋ยวก็มาฮอดอีกครับ คอยสกัดกันไปเรื่อยๆคอยกัน รถไถนี่ที่ครับนี่ จบเลยรถไถคูโบต้า อีกคันหนึ่งเดินตามอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งพุ่นละครับอยู่ฝั่งทางพุ่น พุ่นอยู่โซนตั้งหน้าพุ่นละครับ น้อยๆก็ดีกว่า พอได้ซอยกัน กำลังเก็บศพกำลังเก็บศพ โอ้ ผู้ที่มีสายไฟที่ออกไปน้ำกองเฟี้ยงกองหยังก็ต้องลงเบเกอร์แล้วครับ มันจังสิได้ แม่นครับต้องเพราะว่าออกไปน้ำมันกองเฟี้ยงเวลาเขาง่วงก็คอเขาหยังสิ เขาก็ใส่เวลานั้นเขาก็ลงเบเกอร์หลังจากใส่แล้วมันก็สิตัดอันนี้มันบ่ได้ลงเบเกอร์มั้งเดี๋ยวเบิ่งบ่ได้ตัดไฟออก เสียบแต่ไปเลย
ไม่แต่ว่าจะแม่ เขาอยู่หน้าก็ไม่เห็นกัน
<laughs> ย่านคือกัน โอ้โอ้ โอ้ยรถไถเนาะ มันก็เรียนหนีบ่เป็นเนาะ อืมบ่มีคนขับมันก็ไปบ่เป็นนี่คือกันเด้อติ นี่ล่ะว่าจุดสำคัญครับนี่จุดนี้คือจุดสำคัญของกองเฟืองใหญ่ๆ ต้องเอาสังกะสีออก แล้วก็ที่
บาเฟียง
แม่นซาเฟียงออกแล้วก็น้ำสีดเรื่อยๆแล้วครับ นี่ โอ้อ่อนซ้อนแน่นี่ อันนี้รุ่นเลยฝาก
โอ้คำแม่นบ่ได้เปิดโทรศัพท์บ่บ่ฮู้
เจ้ เพิ่นไล่สดบ่อน โอ้ต้องใช้คุณหน่อย เบายามอิสานซิตี้ครับไล่สดของพี่รุ่นก็ไม่ได้ไล่สดนะครับก็ ตัดต่อตกแต่ง ภาพสีเสียง พอใดที่ บ่บ่เหมาะบ่สมก็ต้องขออภัยหลายๆครับมื้อนี้ หมู่ทีมงานเพิ่นกำลังสิเก็บเอาเศษสังสีออกมาครับสังสีที่ มันปกเฟียงก็เพื่อว่าสิได้ ฉีดน้ำเข้าทั่วถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวรถผมจอดแล้ว
ไฟสิได้มอด อ๋อ
เออเติมเติมคันนี้ก็ได้
ซอยกันรถดับเพลิงกำลังมาอยู่ครับ ทางนี้รถดับเพลิงครับ จาก หนองแวงพ่วงครับตำบลหนองแวงพ่วงมาซอยกัน บ้านใกล้กันครับซอยกัน ยามฉุกเฉินจำเป็นต้องเอิ้นมาประจำครับทางหนองแวงพ่วง ขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงพ่วงครับ นายกคำตันตัวคนเป็นนายกอยู่นั่น แต่กำลังมั่งมี ไล่สังสีออกเพื่อว่าสิบอกเบิ่งบ่ได้มันไฟมันคงเหลือ เพื่อว่าสิได้มอด สิได้ดับให้มันสนิท อืมถอยมา ถอยมาเทียนน้ำช่วยกันครับ พี่น้องบ้านน้องซึ่งเจ้าหน้าที่ ซึ่ง ผู้ใหญ่บ้าน มาช่วยกัน จังไฟใหม่เป็นผู้ใหญ่บ้านเก่าครับผู้ใหญ่ใส่หมวกนี่คือผู้ใหญ่สุชาติครับบ้านผู้ใหญ่บ้านหนองสลาบ้านเฮา บ้านที่อยู่นี่นะครับบ้านหนองสลา ทางนั้นคือเป็นสีต่างๆแต่นอกเป็นสีผู้กินน้ำครับ เจ้ากำลังลือ เอาสังสีออก เอาสังสีออกเพื่อว่าสิหมอดไฟมันสนิทครับ โอ้เสียงยังโนดระเบิดดังตุบคนหนึ่ง มันเป็นไหปลาแดกแตกปะเนาะเนาะ ถอยเด้อถอยเด้อเฮาถอยเด้อ ทางผุดไฟมันยังแห้งอยู่กองเฟียงอีกส่วนหนึ่งครับ เฟียงยังอีกส่วนหนึ่ง ทางนี้เทียนน้ำเทียนสิสิซอยกันอีกคันหนึ่งสิไปเอาน้ำอีกคันหนึ่งก็สิมาเทียนน้ำกันครับ สามสี่คัน ห้าคันหกคันหมดละคนว่าสิมาซอยกันอยู่นี่ เอาจำอีกรอบไปครับ เตรียมสิได้มอดเพื่อสิเคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวต้องมอดสนิทพุ่นละครับเพิ่นยังสิเศร้า หดน้ำให้มัน เพราะว่ายางก็ไปได้ ตอนเขาเจ้าคอยเคลียร์สังสี คอยเฮ็ดนั่นนี่เขาเจ้ามีเสียอย่างดีเพิ่นบ่ให้คนเข้าไปใกล้เพิ่นว่าหมู่บ่มีเสียเกาะเสียกัน กองเฟียงกองนี่สำคัญอยู่นี่ครับนี่กองใหญ่ๆนี่ เอาถือว่าโอเคแล้วครับ โอ้ไฟฟ้าลัดวงจร ระวังเด้อพี่น้องว่าเนาะมีสายไฟเก่าๆ ที่ไปต่อไปไกลๆกันระวังดีๆ ระวังระวัง ยามบ่เสียบแล้วเราพยายามถอดปลั๊กออกเพื่อว่ามันป้องกันไว้ก่อน ช่วงนี้เต้าฮ้อน โอ้ยของแท้เลยบัดนี้ยิ่งยาวเลย ของแท้เลยยิ่งยาวไปเลยพี่น้อง จะได้ก็ขอบคุณอีซี่ครับขอบคุณพี่น้องก็ค่อยระมัดระวังเด้อครับพี่น้องสายไฟเก่าๆหยังก็ข้อลือก็ลือออกข้อถอนก็ถอนเปลี่ยนใหม่เพราะว่าไฟฟ้าลัดวงจรทั้งช่วงหน้าแล้งนี่แหละครับเป็น ที่ไฟที่ว่าไฟฟ้าลัดวงจรจะได้ก็ขอบคุณพี่น้องครับ จะได้มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไปซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ